เป็นที่พักของว่าวนะครับว่าวของ เป็นปีกนะครับปีกแบบคล้ายๆแบบ แบทแมนนะครับคล้ายๆแบบด้านหลังด้านหน้า ก็อย่าลืมนะครับ พรุ่งนี้ครับชัดเจน ตอนนี้ครับเป็นปีกของว่าวนะครับที่ มีหลายๆเจ้าทำเป็น แบ็ก กำแพงฮะ ถ้าพวกนี้ วิ่งขึ้นได้หมดเลยนะครับ เป็นทำจากโอ้โหผ้าใบเสริม สังเคราะห์ แล้วก็มีการโต้ลมทำกับไฟเบอร์ สวยงามมาก ก็มันเป็นปีกอย่างนี้นะครับแต่ว่ามีการปรับแต่งนะครับในการใช้ต้องใช้ สองมือนะครับในการ ขึ้นไปนะครับ เนี่ย แข่งขันกันนะ อันนี้เป็นการโชว์ลีลานะครับแข่งกัน บังคับสองคนนะครับคนละสองมือ
มีเวลาปรับปรุงแปลงได้อยู่นะครับยังมีเวลาปรับปรุงแปลงได้อยู่นะครับ
โอ้ บอลนี้ครับสุดยอดมากนะมันตกแล้วก็มันก็ปุ๊บล็อกความเร็วแล้วก็มันก็หยุดนิ่งนะครับ ตัวนี้ครับเดี๋ยวดูอีกครั้งนะครับ
เตรียมตัวไว้พร้อมด้วยนะครับ
ลงล็อกความเร็ว บังคับเอา
ไปดูไหมเดี๋ยวพาไปดู
ต้อง เชี่ยวชาญโดยเฉพาะเลยนะครับ
ไม่ว่าวที่เขาแข่งกันเลย
เชี่ยวชาญมาก ตั้งบนล็อกปุ๊บถอยหลังหมุน center คุมได้ง่ายมาก
นะครับกรรมการจะให้คะแนนเลยนะครับ
เฮ้ยเล่ดึงกลับบ้านเลย
ไป เชี่ยวชาญอย่างสุดยอดมาก
ดึงกลับบ้านเลย
ก็พี่คนนั้นครับใส่เสื้อสีม่วงเป็นการ ควบคุมอยู่สองมือ นิ่งมาก
ไม่มีลมเล่นยาก ลงมานี่เอาลงมาเดี๋ยวดึงกลับบ้านเลย
ลงแล้วลงแล้วลงแล้ว ขึ้น เยี่ยมมาก เชี่ยวชาญมากครับ ตามหลังเด็กนะครับ สามมิติครับเยี่ยมเยี่ยม สวยงามมากครับ บอกโอ้โหสวยงามสวยงามครับ
มึงเล่นเสียวเลยนะ มึงเล่นเสียวนะ เฮ้ยเอ๊ะลงมาแล้ว เฮ้ยนี่ปากหัวมึงเนี่ย
เนี่ยปากหัวเชียง <laughs> สุดยอดมากครับบังคับได้ง่าย
เออดึงกลับบ้านเลยลูก
ต้องเชี่ยวชาญนะครับ มาละ
ขายก็บอกว่า